ปากหนีพี่เชื่อผม
โอ้โห
ไปเลยอาจารย์อาจารย์เหลืองว่าอาจารย์
โอ้โหเหนื่อยใจ
ไป
เดี๋ยว
ไข่ตกอ่ะ
โอ้น้องโฟกัสไข่ดี
จะล่วงไหมจะล่วงไหม
พี่ลูกขายผม
เอ้ย
เอาเปล่า
ขำชอบเลยพี่
เนี่ยอันเดียวก็ลำบาก
นี่พูดไม่ได้นะพี่เบิร์น
แฮชแท็กเบิร์นไข่คู่
พี่เบิร์นจะตกแล้วฝั่งนู้นอ่ะขยันพูดไปด้วยไข่ก็จะตก
ใคร
จังหวะบอลเราบุกดีๆเลยโอ้โหพี่เบิร์นออนพี่จิโน่ไม่ได้เก่งหรอกพี่เบิร์นออน
มึงลองได้ลอง กูสมาธิอยู่ ให้มันไม่ตก
FC ออนไลน์เกมฟุตบอลเล่นฟรีโหลดเลย